สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสครับ เครื่องกลึงนะครับ เครื่องกลึงเข้ามาใหม่ นะครับ ตัวนี้เป็น Yakama FL 2180V นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันนะครับ ตัวนี้สเปคเครื่องนะครับ หัวจับมีขนาด 5 นิ้ว รูผ่าน 38 มิลนะครับ ตัวนี้ กลึงได้ทั้งเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ ตารางด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นตารางกลึงเกลียวมิล ตารางด้านล่างจะเป็นตารางกลึงเกลียวนิ้วนะครับ ส่วนด้านบนสุดก็จะเป็นตารางความเร็วตัด นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test เครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องทำงานยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เสียบไฟนะครับ เสียบไฟแล้วด้านบนสุดตัวนี้นะครับจะเป็น F กับ R นะครับก็คือ forward กับ reverse นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม on off นะครับ ถ้า on ก็กดเขียว off ก็กดแดงนะครับ ถัดลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดิจิตอลนะครับ แสดงค่าความเร็วของเครื่องนะครับ ถัดลงมาอีกนิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็น speed control นะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ตัวนี้เป็น FL 2180V นะครับ สเปคคร่าวๆของตัวเครื่องก็คือ หัวจับ 5 นิ้ว รูผ่าน 38 มิล นะครับ สวิง 210 กลึงงานยาวได้ 800 มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดของแถมกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรไปบ้างกับเครื่องนะครับ ก็จะมีเวอร์เนียนะครับยี่ห้อ Insight 1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีชุดด้ามมีดกลึงนะครับ 7 ด้าม มีเม็ดให้ 7 เม็ดนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นตัว ศูนย์เป็นศูนย์ตายนะครับ แล้วก็หัวจับดอกสว่านนะครับ ชุดประแจ L 1 ชุด แล้วก็ชุดเฟืองเกลียวนิ้วเกลียวมิลนะครับ ชุดประแจปักตายนะครับ แล้วตัวนี้เป็นฟันกลับหัวจับ 5 นิ้วนะครับ มีทีชักนะครับ แล้วก็มีตัวประแจคอม้า มีไขควง 2 ตัวนะครับ มีตัวหยอดน้ำมัน แล้วก็กล่องเครื่องมือนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Operator Manual นะครับสำหรับตัว FL 2180V นะครับ ตัวนี้ โอเค รายละเอียดของเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับอ๋ออีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมี safety นะครับ safety ก็คือตัวชุดฝาครอบนะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นนะครับ เครื่องจะหยุดทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้ แบบนี้นะครับ จะหยุดทำงานทันทีเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เปิดขึ้น เครื่องก็หยุดทำงานทันที นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือมือเก่าก็ตามนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้ นะครับ FL 2180V นะครับ Yakama FL 2180V อันนี้ก็เป็นชุดของแถมนะครับ ตัวนี้เราเจาะศูนย์ท้ายก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้ยันศูนย์นะครับ ชิ้นงานยาวๆนะครับ ลูกค้ากลึงยาวลูกค้าต้องเจาะยันศูนย์ท้ายก่อนนะครับ เพื่อให้ ได้ยันศูนย์นะครับ เวลากลึงชิ้นงานยาวๆ เจาะเรียบร้อยนะครับ เจาะยันศูนย์ท้ายเรียบร้อย ผมตั้งค่าความเร็วที่860นะครับ ก็จะกินงานเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พอใกล้จะถึงหัวเครื่องแล้วครับเราก็เตรียมตัว ดึง feed auto ขึ้นนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่างานกลมละ เดี๋ยวเราจะมาดูผิวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัวยาวนะครับกลึงงานออกมาแล้ว อย่างสวยนะครับ เงาวิ้งเลย อันนี้สุดท้ายนะครับ ป้อมมีดนะครับกลึงชิ้นงาน ตัวนี้36มิลนะครับ36มิล ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับชิ้นงานก็จะสั้นลงมาหน่อยนะครับ งานก็จะยาวอยู่ที่30เซนนะครับหรือว่า300มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ตั้งความเร็วไว้ที่800นะครับ824นะครับ ความเร็วนะครับ600 700 800 900 1000ได้หมดนะครับถ้าเกินพันมันก็จะเร็วไปนะครับ มีดเราก็จะเกิดการเสียดสีที่มากขึ้นนะครับมีดก็จะสึกเร็วความเร็วที่เหมาะสมนะครับก็อยู่ประมาณ700 800 900 1000นะครับไม่เกินนี้นะครับ ตัวนี้เป็นช่วงที่1นะครับสวยงาม เรามาต่อด้วยช่วงที่2นะครับบ่าที่2นะครับ ตั้งระยะบ่าแล้วก็กดเดินออโต้ได้เลยครับ บ่าที่3นะครับ กดเดินออโต้ได้เลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้รุ่นยาวนะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ คุณภาพดีมากครับ แต่ละบาทแต่ละระยะนะครับ เรากลึงไว้เรียบร้อย นะครับ ก็เตรียมตัวดึงออโต้นะครับ เราต้องการที่กินถึงเท่าไหร่นะครับ เอาไปใกล้ๆหัวเครื่องกลึงแล้วกันครับ ผิวมันเงา อย่างสวยครับ อันนี้เครื่องกลึงเล็กนะครับเนี่ย คุณภาพค่อนข้างดีมากครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องกลึงยาว กลึงสั้นได้ยาวได้นะครับ ได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูงานตัวสั้นบ้างนะครับ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ diameter 80 นะครับ diameter 80 มิล เดี๋ยวเราจะมา test กลึงนะครับ รอบนี้ก็น่าจะกลมแล้วนะครับ กลึงทั้งหมด3รอบนะครับ กลึงรอบนี้แล้วก็ไปดูผิวชิ้นงานได้เลยครับ ครั้งนี้เรากินไปที่ 0.4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผิวชิ้นงานกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆครับ อย่างสวยครับ ผิวมันมาก หลังจากที่เรารีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูชิ้นงานกัน เงาวิ้งครับ อย่างเงาเลยนะครับ ทุกตัว ผ่านนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0657474533 หรือทักไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ